ปัจจุบันนี้เวลานี้เป็นของน้อยนะโยมนะ ที่จริงแล้วโดยแท้ที่จริงเป็นของใหญ่ มีบุญใหญ่ มีอานิสงส์มาก เพราะฉะนั้นนะ ให้เราเห็นในจุดประสงค์ ในจุดมุ่งหมาย ในจุดหมาย ในอานิสงส์ของบุญที่เราทำนะโยมนะ วันนี้ถึงแดดจะร้อน แต่ก็ไม่ร้อนเกินไปกว่าศรัทธาในใจของเราท่านทั้งหลาย ที่จะร่วมกันหล่อพระพุทธรูปองค์แรกในวัดวาอาวาสแห่งนี้ ให้ประดิษฐานลงไปนะ ให้ประดิษฐานลงไปในวัดวาอาวาสแห่งนี้นะ เป็นพระพุทธรูปองค์แรกนะ ที่จะได้ทำการหล่อ เป็นครั้งแรก ถ้ามีองค์ต่อไปนะ ถ้ามีการหล่อพระพุทธรูปองค์ต่อไปในวัดนี้ ก็ไม่ใช่องค์แรกแล้วนะ เพราะว่าวันนี้แหละองค์แรก เอาขึ้นเลยครับ เอาขึ้นเลยครับ เห็นจากแร่ เห็นแร่จากเขาอินทร์ก็เอาขึ้นเลยครับ นะ ต่อให้มีองค์ต่อไปอีกสักกี่สิบกี่ร้อยองค์นะโยมนะ ก็ไม่ใช่องค์แรกนะ องค์แรกคือองค์นี้นะ องค์นี้แหละ การหล่อพระพุทธรูปองค์แรกคือองค์นี้ของศาสนา ของวัดวาอาวาสแห่งนี้นะโยมนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ บุญนี้กุศลนี้นะ มีบุญมาก มีอานิสงส์มากแน่นอนนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ กว่าจะได้จนถึงที่ญาติโยมเห็นนี่นะ ต้องอาศัยศรัทธาของชาวบ้านของญาติโยมจริงๆ นะ เพราะว่ากำลังแต่ละของผมเนี่ยกับพระภิกษุในวัดวาอาวาสเนี่ยไม่ใช่สามารถที่จะทำได้ ญาติโยมเสียสละนะ เวลาทำมาหากิน ต่างก็มีสวน ต่างก็มีไร่ ต่างก็มีบ้าน ต่างก็มีลูกมีผัวมีเมียนะ มีลูกเต้าเหล่าหลานด้วยกันทั้งสิ้น แต่ก็สละเวลามา ที่โยมเห็นตั้งแต่ฐานรากไปจนถึงที่กำลังจะได้หล่อในปัจจุบันนี้นี่นะ ที่โยมได้เห็นบวงสรวง ที่ว่าเห็นนะ ทุกๆ อย่างญาติโยมต้องอาศัยความเสียสละ ความร่วมมือ ความช่วยเหลือ จากอะไร จากศรัทธานะ จากศรัทธา เรามีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันโยม กับทุกคนในโลกนี้ เรามีเวลาใน 1 วัน 24 ชั่วโมงเท่ากัน ทุกคนต่างมีภาระหน้าที่ มีลูก มีผัว มีเมีย มีครอบครัวเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เท่ากันของคนเราก็คือน้ำใจความเสียสละ น้ำใจในการที่จะเห็นความสำคัญในบุญในกุศลของคนเรานั้นไม่เท่ากัน เพราะเหตุนี้เอง บางคนจึงสละได้ บางคนสละไม่ได้ ไม่ว่ากันโยม แต่คนที่สละได้แสดงว่าเขามีหัวใจที่ใหญ่มากนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมาสร้างหัวใจอันใหญ่โตให้เกิดขึ้นกลางแดดร้อนๆ กลางแดดร้อนๆ เลยนะ สาธุ สาธุนะ เดี๋ยวเราสบรรจุเสร็จก็จะได้หล่อเลยนะ จะได้หล่อเลย โยมดูน้ำนะ ใครรับผิดชอบดูน้ำนะ เปิดน้ำใส่ในถังเลยนะ เดี๋ยวก็จะได้ตั้งแถวนะ เป็นสองแถวนะญาติโยมนะ เพราะว่าวันนี้ญาติโยมมากันเยอะ ถ้าว่าเป็นแถวเดียวเดี๋ยวจะไม่พอนะ ไม่พอ ทุกคนแหละที่มาในงานวันนี้นะ นอกจากทอดผ้าป่าแล้วนะ